สวัสดีครับ ผมอาจารย์โตโซล่าเซลล์ หรืออาจารย์โต Platoo Woodworking Shop นะครับ วันนี้ขับ Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ตนะครับ ไปทำงานงานแรกที่ แม่ริมนะครับ ออกรถมาเมื่อวานวันนี้ก็ใช้งานเลย นะ ก็วิ่งไป ติดตั้งโซล่าเซลล์ 11.6 กิโลวัตต์นะครับ ที่อำเภอแม่ริม นะ ทีนี้ ถามว่าทำไมถึงเลือกรถฟอร์ดนะครับ เพราะโดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบสไตล์อเมริกันนะครับ รถฟอร์ดใหญ่นะครับ ใหญ่แบบอเมริกันเลยนะ ขึ้นมานั่งขับเนี่ยมองข้ามหัวรถไปได้หลายคันเลย นะครับ สูงใหญ่นะยิ่งรถเก๋งวิ่งข้างหน้าเนี่ยเรามองทะลุไปหมดอะนะ เรานั่งสบาย นะครับ แล้วเทคโนโลยีของ Ford เนี่ย ผมว่า มัน ตอบสนองเรื่องความปลอดภัย นะ ในหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มิตินะครับ ช่วงล่างก็ดีนะครับ การเข้าโค้งนะครับ พวงมาลัย เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ระบบโช้คอัพนะครับ monotube เนี่ย นะครับก็โอเค แล้วถามว่าทำไมต้อง เลือกรุ่นสปอร์ต เหตุผลหลักๆก็คือตังค์ครับถ้า เอารุ่นสปอร์ตไปเทียบกับ Wildtrak สปอร์ตสู้ Wildtrak ไม่ได้นะครับ ในเกือบทุกมิติ เพราะว่า Wildtrak นี่ราคาแพงกว่า รุ่นสปอร์ตนี่7-8 หมื่นนะครับ ประมาณ80,000กว่าบาท แต่ถ้าเทียบกันระหว่างรุ่นสปอร์ตที่ผมเลือกเนี่ยกับรุ่น XLT ที่ต่ำกว่า XLT นี่ถูกกว่า 30,000นะครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะเลือกซื้อ XLT เติมเงินอีก 30,000 มาเล่นรุ่นสปอร์ตดีกว่า นะครับ เพราะว่าได้ ออปชั่น เพิ่มมาหลายหลาย หลายอย่างนะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยก็คือ ตัวสปอร์ตเนี่ยได้โช้ค monotube นะครับ ได้ล้อขอบ 18 นะครับ ได้ยาง Goodyear Wrangler นะครับ ซึ่งซีรีส์ตัวนี้สูงกว่ายาง ในรุ่น XLT นะครับ ได้ Easy Lift ฝาหลัง ฝากระบะ มีระบบช่วยยกนะครับ คือไม่หนัก นะครับ แล้วอะไรกัน เบาะได้เบาะหนังเนี่ยเบาะผมนั่งเบาะหนัง ถ้า XLT นี่เป็นเบาะผ้านะครับ ไฟนะครับ ไฟท้ายรู้สึกจะต่างกัน นะครับ ส่วนไฟหน้านี่น่าจะเหมือนกัน นะครับ ตอนนี้ผมขับกลับบ้านใกล้จะถึงบ้านละ งานติดตั้งโซลาร์เซลล์ถามว่าเหนื่อยไหมมันเหนื่อย เลยนะครับ ผมปวดเข่ามาเป็นเดือนเนี่ย ว่าจะหยุดพัก ก็ไม่รวยสักทีอะ ถ้ารวยเนี่ยผมหยุดยาวเลย <laughs> สำหรับ เพื่อนสมาชิกที่สนใจจะเรียนงานไม้ผมก็ยังเปิดสอนอยู่นะครับ ถ้าใครเคยมาเรียนกับผมเนี่ยจะรู้ว่าที่ shop ผมเนี่ยอยู่อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนนะครับ อยู่ตำบลทาประดุกนะครับซึ่ง ทัศนียภาพหรือ ภูมิทัศน์แถวบ้านผมเนี่ย สวยสดงดงามใครมาก็บอกว่าแถวบ้านอาจารย์รีวิวสวยสวยมาก นะครับ แล้วมีแลนด์มาร์คสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายที่นะครับ พอเลิกเรียนตอนเย็นก็ไปเที่ยวชิวๆนะครับ สายแคมปิ้งจะเอาเต็นท์มากางก็ได้นะครับ ก็มีจุด ตั้งเต็นท์มีจุดให้ตั้งเต็นท์นอน หลายจุดนะครับมีอุทยานขุนตาลนะครับ มีอุทยาน แม่ตะไคร้นะครับ อย่าลืมนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับ 0931533581 อาจารย์โตโซลาร์เซลล์ยินดีรับสาย ยินดีให้คำปรึกษา ทุกเรื่องนะครับ